กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาไปแล้วเอาผ้า
ลุงป้าอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย
เหมาะเอาใส่ไปตามเอาไปตากมันเทียมพื้นที่เทียมมันเอาน้ำมันบ่เปลืองน้ำเลยปล่อยน้ำมันเทียม
บรรยากาศยามสวยๆจักหน่อยเนาะเฮาก็สิมาถ่ายสิมารีวิวเฮ็ดเฮือนอีกคือเก่าเนาะว่าไปฮอดไสแล้ว
พื้นมัน มันบ่ได้
เพิ่นหากะเฮ็ดสามมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
พื้นใส่กันแล้วมันมันไวมันง่ายมัน
ตั้งแต่เพิ่นเริ่มต้นคือหากะสามมื้อนี้เนาะ
มันพื้นใส่กันแล้วมันแบบว่ามันแบบว่ามันซึมไว้
ก็อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายกันเด้อพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งอันคลิปเฮ็ดเฮือนไปก่อนเนาะ ว่าผลงานออกมามันสิเป็นแนวใดเนาะมาเบิ่งมาชมมาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
มันสิไปฮอดขั้นใดติ
ว่าสิไปฮอดขั้นใดได้ส่ำใดเนาะ
แม่ยายจื้นก็นั่งซ่อมอยู่แต่ละมื้อจักสิไปฮอดขั้นใด
แม่ แม่ยายจื้นก็
ขั้นใดก็ขั้นใดนั่นแหละ
แม่ยายจื้นก็มานั่งเผาบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย
กัน
มานั่งแย่งอยู่คันบ่าวต่ายเฮ็ดผิดนี่ทั้งฉันแม่ยายจื้นสิเว้านี่เนาะบ่าวต่าย
ขาไฟก่อ
<laughs>
ใส่อัน
แม่ยายจื้นก็บ่จักแล้วแม่ยาย
บอลบ้าเนาะ
อืม
จื้นก็บ่ได้เป็นช่างเฮ็ดจะได้ก็เอาแล้วว่าแต่อิฐก่อขึ้นไปใส่กันน่ะเออ
อืม ผู้พ่อใหญ่พ่อใหญ่จ้อยก็ปุ้ยพี่น้องเอ้ยผู้
เอ็นน่ะก็เคยไปเล่นอยู่ตะกี้เชียวทีไป
บ่ได้นั่งได้เซาเฮ็ดซอยอัน
ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน
เพิ่น มี เอฟ ซี บอกว่าอันเฮ็ดเรือนแล้วแล้วก็ปั้นให้พ่อใหญ่จ้อยนำเด้อบ่ปั้นแล้วเจ้าของเรือนเนาะ
อืม แล้วยังมาปั้นก็อยากให้ปั้นกับไปขายงัวพ่อใหญ่จ่อยพู้นแหล้ว
อืม อืม
เออ
โอ้ทดแตกละมีนวดบ่
เลี้ยงพ่อใหญ่
อันนั้นก็สิเป็นพ่อน้องเบลพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้องเพิ่นว่า นี่กำลังขมุกขโมยอยู่เพิ่นว่าสงสัยอยากแล้วไวๆอยู่นี่เฮ็ดจะบ่ได้พักผ่อนเลย
สบายดีพี่น้อง
ต้องโอ้บ่าวก๊อปปี้ก็มา
มัน
มาเผาคือกันนี่พี่น้องเอ้ย
อ้อมมันก็ทับหลังนะบัดนี้
ทำรังบ่
ทับหลังตั้งวงกบแล้วบัดนี้ก็ก่อข้าง
คือสิทำรังไว้แท้
เนาะ
อืม มื้ออื่นพุ่นแหล้วเนาะทำรังนี่
มาใช่แล้วเทข้ามแม่นี่
เทคานก่อนเนาะ
นี่แหละเทข้ามแต่ตั้ง
คือบอกว่าสั่งมาอีกอันนะเล็กนะตำรวจนะขออันนั้นดิ
เขาหมักให้แล้วบ่ได้เลยหมักเอาเอง
ไปจากเอาโหลดไทยไปเอาก็จากอะ
หมักเอง
เขามาส่ง
เองมาหมักเอาเอง
แทกเบิ่งไหลเบิ่งซะก่อนมันมีจักโตจักโต
ใช้ถึงเบิ่งทางนี้
อย่างนั้น
นะเออคือเบิ่งโทรศัพท์เนี่ยนะ
ก็ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
นอกสัญญาณเฮ็ดบวกก็ลงบ่ได้หรอ ลงบนมือเองบ่ได้ ไอซีจีเนี่ยลงได้น้อยก็ลงได้นะ
มาเริ่มก่อตอนเช้าพี่น้องเอ้ยฮักก็ได้สำมันเพื่อฮอดค่ำเนาะพี่น้องเนาะมันบ่คืออันหยังก็
บุคือบล็อก
เออบ่คือบล็อกเนาะ
แม่ละบล็อกมันจะมันจะขึ้นไว้กว่ากว่ากว่าตัวนี้
บล็อกมันสิขึ้นไวกว่า
สองมือแล้วแล้ว บอก
เออ
ก่อนเป็นใหญ่เนาะ
อันนี้เอา
อืมๆ
แล้วก็มันก็บ่เปลืองปูน
ไว้เกิดได้เลย
แล้วเราประมาณหม่องสี่แถว
อันนี้อันนี้มันสิเปลืองปูนบ่
เปลืองเปลืองเปลืองอยู่เปลืองปูนแน่แต่ว่ามันมันมันกับความแข็งแกร่งมันมันสิกว่าตัวนั้นเนาะ
เอ อ อาๆๆ
ตัวนี้ถือว่าอยาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์หมดเลยความมาตรฐาน
อืม
ก้อนนี้มีมีก้อนใหญ่กว่านี้แม่นบ่
เก้าสิบเก้ายังจุดเก้าอีกคือบ่ว่าร้อยไปเลยพ่อน้องบิว
ว่าร้อยบัดยังยังยัง
มีใหญ่กว่านี้
<laughs>
ยังยังยังจงไว้จุดตำนี้อยู่น้อยหนึ่งนะพี่น้อง
อ่าจุดตำหนิอยู่ในหนึ่งพันน่ะ
มันไม่ผุพังนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย
น่าพ่อน้องบิวนี่เออกล้องชะนีนี่แสดงเต็มที่เลยนะ
<laughs>
<laughs>
โอ้
เออถ้าทั้งหัวทั้งเคินไปได้พี่น้องอ่า
พอน้องบิวก็ใช่เป็นเจ้าของเฮือนนี่แหละ
อ่าแม่ยายจืดว่าแล้วพี่น้อง
จักหน่อย
แม่ยายจื้นเบิ่งคักแล้วสิได้เป็นเจ้าของเฮือนอยู่
<laughs>
จักหน่อยมันมาสี่มันเมื่อแต่ช้องเนี่ยเอาไปเลยเลย
มาได้เลยมาได้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาอ้ายกับน้องกลับไปบ่ กักไว้เฮ็ดงานต่อแท้นึง <laughs>
เอาไว้ให้งานมันบอก
แม่ยายจื้นก็จะบ่ยากจ้างสร้างเห็นหยังกัน
น่ะเชือก เชือกน้อยชื่อมาแล้วตาย
เมื่อวานนี่พ่อพ่อน้องเบี้ยวก็สิตกใจจากบ่ใจเมื่อเบิดมื้อเบิดเว้นบ่มาหืมใช่ป่ะมาทิมกูคักๆขึ้นมาแล้วเนาะมาทิมให้ซุมเฮาเฮ็ดงานอยู่สามคนว่าซั่น
มาจะเชิญมาเชือกนะ
พอดีว่ารอ เฮ็ดเรื่องก็ต้องรอนั่นหนึ่งต้องเลยเฮิง
อืมเพิ่นเมื่อก็เมื่อพ่อแขกนี่นะ
อืม
บอก
อืม
แหกมาใช้ตาย
ร้านไส้ทางแม่ ไปเยี่ยมไปยามยาย
ตายใช่
บอกขอ
เอ๊ะ อ๋อ
ไป ธุระนั่นก็เลยแวะเยี่ยมยายพ่อ
อืมยายก็จังมานั่งแอ่นทางหน้าบ้าน
ง่ายก็คือสิดีใจหลายเนาะพ่อน้องบิว
มันประคอใต้พุ่นเนาะ
พอน้องบิวก็เฮ็ดงานไว้แล้วพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวเราก็ลายอ่ะ
สามมือ
อืม
ว่า อันทำไมคำนั้นมีชื่อเอากำลังใจให้เพิ่นนะเพิ่นให้สิไว้กว่านี้
อ่าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมักของดีแล้วเพิ่นน่ะนะของมาเมาเพิ่นมัก
ให้แล้ว
<laughs> ให้จืดเอาให้แล้วเพราะ
เจ้าบ่จักดอกเจ้าอย่าเว้าคอยให้เล่าเลยใด
อ๋อโอ้เพราะแม่เราจากสาวใส่
อืม
คอยให้เล่าตอนแรกมื้อน่ะ
สาวใส่เราขยัน
อ่ามาพี่น้องอ่ะ
น่า เป็นขยันละเลยครับ
อืม
แต่มีสามมือเพิ่นจะจับมือจับอีกสองสองมือก็ได้ดอก
เราเขาเจ้าให้งานไว้เนี่ย อีกยังทำได้ทำได้แหละ อันอีกดิดินแดง
พ่อใหญ่จ้อยบ่มีเวียกก็เฮ็ดมาอันน่ะเด้อ
แนว
เฮ็ดมาเฮ็ดค้ามาเด้อ
ขามาในได้แม่
ค้ามาง่อยแล้วเฮ็ดห่างเฮ็ดห่างนะแม่ เฮ็ดโตบ่เป็นบ่
นะบ่เป็นว่าซั่น
โอ้ยเจ้าหน้าที่เนาะ
นี่ตายเอาเอาโต๊ะตัวนี้ไปยืนก็ได้
อืม
พอกลัวเห็นไว้
พูดเนาะครับมันมีกับพูดจากสามใบเนาะ
เด็กก็พูดหน่อยนะ
เด็กกับพูดหน่อยหนึ่ง
พูดอย่างนี้ได้บ่
เอาไม้กาดจะห้อยขึ้นน้ำ
ได้
เห็ดมาเอาเห็ดมาเอาก็ได้ไม่เศษเขามีหลายอยู่
คำเขตคำเขตของเขาแต่
อืม
เห็นมาเนาะไม่ตายแล้วเนาะ
แม่สามาแต่ใส่จะว่าไปตากยาง
เก็บเอาน้ำตารางนะ
อ้าวหายไปหน่อยเลย ปูนกระจงปูนกระจงพี่น้อง
ยาสุกเรามี
คือว่ามาว่าอีพอซื้อ
คือช่องเดียวเบิดใจ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว เอามันบ่ทันนะเฮาเป็นผู้ลำบากได้เลยนะ
แหมพ่อใหญ่จ้อย ทำเป็นผู้ลำบากว่าซะ
บ่บ่ มันเป็นหน้าที่ของเฮาแท้เลยนะ บ่สิเฮาเข้าแซ่เข้าแซ่เฮายังสิไปเปลี่ยนอันนั้นอยู่ เอาบ่ได้บ่ได้เล่นนะ
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวก็ไม่ได้เด้อ
ถ้ายามมันบ่ทันสร้างให้มา ยามมื้อเช้าตีสี่เฮามาเสมาลูก
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาเสียเนาะหากได้ยินเสียงเนาะ
นอนนอนนอนเร่งสร้างอันนี้ก็ได้
เฮาบ่มักคิดแต่แน่เขาจะคิดแต่แซ่เฮาก็ไว้ มันมักคิดแซ่ อย่ายันที่แหละ นี่
ตัวแข็งที่กัน
อืม
นายพาไปเปลี่ยนอะไรนั่นไง ไปพระข้าวเดียวนะครับ
เป็นไหมจ๊ะ
นั่งมาตาย
เป็นทั้งพ่อ
บริขี่รถมาได้ครับรถเรา
รถไฟน้ำมัน
เอาอย่าง
สอดใส่ไปเห็ดเห็ดเล็กอันสอดอันตอนี่
<laughs>
หาตัวมันแห้งแล้วไปไปชี้ขอขอผมได้เลยบาดนี้โต๊ะท่านได้บ่ท่านได้ถอดคันก็ได้ไปขอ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 ผมแต่ละพาแต่ละพานี่ ใส่เล็กอันนี้มันจะมันจะแหน่งต่างกันได้
อืม
แหน่งต่าง
หากเจ้าใส่เล็กอันนี้แต่ว่า
ใส่เล็กอันนี้แล้วโต๊ะโต๊ะที่ว่านี่คัดคัดคัดปูคัดปูคัดปูนี่ใส่เล็กอันนี้มาต่อคานใส่เล็กตัวนั้นก็ได้บ่เป็นหยัง
อืม อืมอืมอืม
ขอบางแรงมาฮับโบเมื่อเช้านี่ก็ไปขอขอเบิ่งตึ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 งมันมันแห้งมันเอาขอเบิ่งได้เลยแข็งอยู่ไปเรื่อย
อืม
เพราะว่าที่จีนี่ก็ปลาตัว มันจากมาตรฐานอยู่เลย
อืม
การต่อการมันมันมันมีรูคัดไล่คัดยังกันข้างในมันมันบ่กลัวบ่ตุ้มนะ
อืม
ขอเบิ่งก็ได้ก็ได้ขอ
ว่ายายจะไปขอแห้งได้
ปลาตัว มันบ่ได้ลุกกายได้แต่มันแข็งไปด้วยแล้วบ่ต้องห่วงเลยเพราะว่าดินจี้อะมันอิ่มน้ำพี่น้องก็สิว่ามันใจมองว่าดินจี้อิ่มน้ำว่าซั่นเพิ่นจุ่มให้เด้
เออ โดยโดยโดย
มันอิ่มมันมันพอมันมันแห้งอีกรอบนึงมันจะแข็งโตทันทีเลยบัดนี้ความแข็งแกร่งของมันมันจะแข็งมันบ่กวะบ่กรอบ
อืม อืม เพิ่นว่าดินจีมันแห้งน้ำเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> พอดีเราเป็นสร้างหาเฮ็ดเฮือนได้เลยนี่ <laughs> เนาะพี่น้อง เป็นสร้างหาเฮ็ดเฮือนได้เลย <laughs> แบบนั้นแหละ มาดส่งกับเฮือนก็ได้พี่น้องเอ้ย จักสิไปแบบใด
ห้องน้อยก็สั่นเนาะ ตัดตัดเสาคือว่า
อืม
ไปเทศห้องสองห้องไป มันบ่มีเสายันบ่เนี่ย
อืม
ฮะ แน่นบ่ เทคานขึ้น
อืม
แม่นก็เท
อันนี้สิเป็นแฟนไอ้อุ้ยพี่น้องเอ้ย แฟนของไอ้อุ้ยนั่นแหละ เพิ่นมาเฮ็ดซอยเฮาก็จ้างเด้อพี่น้องเอ้ย จ้างจ้างเพิ่นพอให้เพิ่นมีรายได้คือกันหั้นแหละ บ่ได้ว่ามาเฮ็ดซื่อๆได้ นี่พี่น้อง ก็ไวเติบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สามมื้อนี้ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแต่ละมื้อละมื้อพี่น้องว่าเฮ็ดไปฮอดขั้นใดแล้วแนวใดแล้วนะ ว่าสิแล้วบ่แล้วก็ไปเบิ่งไปชมไปลุ้นนำกันว่าสิแล้วหรือบ่แล้วก็ได้ แต่เฮาก็สิเฮ็ดให้มันแล้วเป็นห้องก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเฒ่าแม่เพิ่นก็อยากนอนอยู่ตารางเฒ่าพ่อคือกันเนาะ เพิ่นบ่อยากขึ้นไปทางเรือนเนาะเฮาก็สิเฮ็ดเป็นห้องน่ะก่อนให้มันแล้วเป็นห้องน่ะก่อน ที่ว่าก่อที่ว่าก่อขึ้นเป็นนั่นอ้อมๆนะคือแบบว่าด้านข้างมันพี่น้องเอ้ยบังลมบังหยังเนาะ ได้ส่ำใดก็เฮ็ดไปก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขออำลาพระจากเด้อพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปต่อไปเนาะ สบายดี